คุณเคยสงสัยไหมว่า โชคชะตาคืออะไรกันแน่ มันเป็นสิ่งที่ถูกกำหนดไว้แล้วตั้งแต่เราเกิด หรือเป็นสิ่งที่เราสร้างมันขึ้นมาด้วยตัวของเราเองในทุกๆวันกันแน่ สิ่งที่คนส่วนใหญ่ไม่เคยรู้ก็คือ โชคชะตาไม่ใช่แค่เรื่องของดวงหรือโชคลาภที่ลอยเข้ามา แต่เป็นการผสมผสานระหว่างปัจจัยภายนอก และสิ่งที่สำคัญที่สุดคือ การตัดสินใจและการกระทำของเราเอง หลายคนมักเข้าใจผิดว่า โชคชะตาเป็นสิ่งตายตัวที่เปลี่ยนแปลงไม่ได้ทำให้พวกเขามักจะปล่อยให้สถานการณ์ต่างๆ ผ่านไป โดยไม่พยายามปรับเปลี่ยนอะไร ซึ่งในทางจิตวิทยาเราเรียกว่าผู้ที่มีการควบคุมจากภายนอก หรือ external locus of control แต่จริง ๆ แล้ว ผู้ที่ประสบความสำเร็จมักจะมีการควบคุมจากภายใน หรือ internal locus of control คือเชื่อว่าตนเองสามารถกำหนดและเปลี่ยนแปลงสิ่งต่างๆ ในชีวิตได้ เคล็ดลับสำคัญที่จะช่วยให้คุณสร้างโชคชะตาในแบบที่คุณต้องการคือ การเปลี่ยนวิธีคิดจากการเป็นผู้รอรับมาเป็นผู้สร้างสรรค์ เริ่มต้นด้วยการตั้งเป้าหมายที่ชัดเจน แล้วลงมือทำอย่างต่อเนื่อง อย่ากลัวความผิดพลาด เพราะทุกความล้มเหลวคือบทเรียน และโอกาสในการเติบโต เปิดใจให้กว้าง พร้อมรับโอกาสใหม่ ๆ ที่เข้ามา และที่สำคัญที่สุดคือ การพัฒนาตัวเองอยู่เสมอ หากคุณเชื่อว่า โชคชะตาอยู่ในมือคุณ คุณจะเริ่มมองหาทางออกแทนที่จะจมอยู่กับปัญหา ยกตัวอย่างเช่น คนสองคนถูกเลิกจ้างงาน คนหนึ่งอาจจะท้อแท้และโทษโชคชะตาที่ไม่เป็นใจ ปล่อยให้ตัวเองจมอยู่กับความสิ้นหวัง แต่อีกคนหนึ่งกลับมองว่า นี่คือโอกาสที่จะได้เริ่มต้นทำสิ่งที่ใฝ่ฝันมานาน พัฒนาทักษะใหม่ๆ และสร้างธุรกิจของตัวเอง ในที่สุด คนที่สองก็ประสบความสำเร็จ และมีชีวิตที่ดีขึ้นอย่างไม่คาดคิด นี่คือสิ่งที่แสดงให้เห็นว่า แม้เหตุการณ์ภายนอกจะเหมือนกัน แต่การตอบสนองและมุมมองของเราต่างหากที่กำหนดโชคชะตาของเรา ประโยชน์ของการเข้าใจเรื่องโชคชะตาในมุมมองนี้คือ คุณจะรู้สึกมีพลัง มีความรับผิดชอบต่อชีวิตตัวเองมากขึ้น ไม่ใช่แค่รอคอย แต่เป็นการลงมือสร้าง คุณจะมีความยืดหยุ่นทางความคิด สามารถปรับตัวและเรียนรู้จากสถานการณ์ต่างๆ ได้ดีขึ้น และที่สำคัญที่สุดคือ คุณจะสามารถออกแบบชีวิตในแบบที่คุณต้องการอย่างแท้จริงทำให้คุณมีชีวิตที่มีความสุข และประสบความสำเร็จในแบบฉบับของคุณเอง ดังนั้น โปรดจำไว้ว่า โชคชะตาอาจไม่ใช่แค่เส้นทางที่ถูกขีดเขียนไว้ล่วงหน้า แต่เป็นเส้นทางที่เราเลือกที่จะก้าวเดิน และสร้างมันขึ้นมาในทุกๆวัน ด้วยการตัดสินใจและการกระทำของเราเอง จงเชื่อมั่นในพลังของตัวคุณเอง แล้วลงมือทำเพื่อสร้างอนาคตที่คุณปรารถนาได้เลย